สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำลาบหมูกันดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเรามาทอด ใบมะกรูดกับพริกแห้งก่อนนะคะ โดยกระทะนี้ร้อนมาก แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เมื่อกี้ไฟแรงไปดำเลย ทอดใหม่ ทอดใบมะกรูดให้กรอบนะคะ จากนั้นเราก็ใส่พริกแห้งลงไปทอดเลย จากนั้นเรามารวนหมูเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะลาบในกระทะเลยนะคะทุกคน หมูสับนี้เราโรยเกลือนิดหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ เติมน้ำนิดหนึ่งให้เป็นน้ำขลุกขลิกนะคะ เครื่องปรุงเครื่องโรยหน้าก็จะมี วันนี้จะใส่พริกหยวกหั่นท่อนนะคะ หอมแดงซอย แล้วก็ต้นหอมผักชี แล้วก็พริกลูกโดดนะคะ แล้วก็มะนาว2ลูก จะใส่หนังหมูด้วยนะคะ เดี๋ยวเรา ผ่านความร้อนนะคะ อันนี้เครื่องในที่ต้มไว้แล้วค่ะ เครื่องในหมูนะคะ แล้วก็ผักเครื่องเคียงวันนี้จะทานกับกะหล่ำปีแล้วก็แตงกวานะคะทุกคน วันนี้เราจะทำใส่บาตรด้วยนะคะ ให้หมูสุกแป๊บนึงนะคะ แล้วก็จะมี ซอสปรุงรสนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียว ก็จะมีผงนัวแล้วก็ผงปรุงรส แค่นี้เอง ขอน้ำแฉะอีกนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเติมข้าวคั่ว อันนี้คือข้าวคั่ว คั่วเองนะคะ คั่วไว้วันก่อนนะคะ แล้วก็พริกป่น พริกป่นก็ป่นเองนะคะ พริกป่นนี้จะเผ็ดมาก ลดไฟลงแล้วเอาหนังหมูมาผ่านความร้อนนิดนึงนะคะ หนังหมูนี้ต้มสุกแล้วนะคะ ทุกคนเราซื้อแบบ สำเร็จรูปมา ถ้าหากน้ำน้อยเดี๋ยวเราใส่น้ำต้มสุกก็ได้นะคะ เพราะว่าเติมน้ำไปเลย ต้องการน้ำขลุกขลิก เดือดแล้วก็พอนะคะ แล้วเราก็ใส่เครื่องในลงไป เครื่องในนี้เราลวกสุกแล้วนะคะ เมื่อกี้นำมาลวกอีกรอบหนึ่ง ปิดไฟเลยค่ะทุกคน จากนั้นเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป มา1ช้อนชานะคะ ซอสปรุงรส 1ช้อนชาก็พอ แล้วก็ผงนัว ครึ่งช้อนชา ผงปรุงรส เดี๋ยวเราใช้ผงลาบเลยนะคะ ผงลาบอันนี้มันจะมีข้าวคั่วอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราชิมรสดูก่อนแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องใส่ข้าวคั่วเพิ่มลงไป เดี๋ยวขอคนข้าวเหนียวแป๊บหนึ่งนะคะ ข้าวเหนียวสุกแล้วนะคะ พรมน้ำนิดหนึ่ง แล้วก็เติมผงลาบลงไปนะคะ รู้สึกว่าจะจัดจ้านอยู่แล้วนะคะ ใส่ลงไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ 3 ช้อนโต๊ะ จากนั้นเราก็ชิมรสดูก่อนนะคะ อร่อยอยู่แล้วเราเติมเปรี้ยวแค่นิดหน่อย เติมเปรี้ยวเติมข้าวคั่วลงไป แล้วก็พริกป่นลงไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ข้าวคั่วเติมลงไป 1 ช้อนโต๊ะ พริกป่น 1 ช้อนโต๊ะ แซ่บเวอร์ หิวข้าวเลย ขณะนี้ก็เกือบจะ6 โมงแล้วนะคะ เราก็ใส่ในส่วนของหอมซอยลงไปค่ะ เดี๋ยวเราไว้โรยหน้านิดนึงนะคะ หอมแดงซอย ต้นหอมผักชี แล้วก็พริกหยวกแล้วก็โคเลโคเลโคเลแค่นี้ก็ได้ลาบหมูที่แสนอร่อยแล้วค่ะทุกคน เรานำมาใส่จานที่เราจัดเตรียมไว้นะคะ น้ำลาบสีจัดจ้าน รู้สึกนึกถึงข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกำลังให้ระอุนิดนึงนะคะ แตงกวาออกมานิดนึง เดี๋ยวไว้ใส่บาตรนะคะ แล้วก็เราก็โรยเครื่องปรุงที่เหลือนะคะ เอาไปโรยหน้าเลย แล้วก็มีพริกลูกโดด พริกทอด ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยค่ะ หอมซอย ต้นหอมและหอมแดงซอยที่เหลือนะคะ ตกแต่งด้วยผักชี แล้วก็ผักสลัดนิดหน่อยนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคน ลาบหมู ลาบหมูอร่อยได้อาหารใส่บาตรด้วย แล้วก็ทานกับข้าวเหนียวแซ่บๆ เดี๋ยวตักข้าวเหนียวมา ได้แล้วค่ะทุกคน ข้าวเหนียวร้อนๆ แซ่บๆ กับลาบนะคะ ลาบหมู วันนี้เราจะทานแบบนี้นะคะ เดี๋ยวสายๆ หน่อยเราก็ไว้ทานนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมข้าวเหนียวใส่บาตรกับลาบก่อนนะคะ ทำไม่ยากนะคะทุกคน ชอบเผ็ดๆ แซ่บๆ ก็ทำทานได้เลย เครื่องปรุงก็มีไม่เยอะนะคะ มีผักตามใจชอบที่เราจะใส่นะคะ แล้วก็ง่ายๆ ค่ะ แซ่บๆ ง่ายๆ หากถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย เราไปใส่บาตรกันค่ะ รับบุญเยอะๆ นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ